นี่ก็ปิดเทอมแล้วสินะ เพื่อนคนอื่นเนี่ยคงจะไปเที่ยวเล่นเกมกัน เดินช้อปปิ้งอะไรแบบนี้เนี่ย แต่ว่าฉันน่ะทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าบ้านของฉันเนี่ยยากจน เฮ้ย เดี๋ยวฉันเนี่ยต้องออกจากบ้านไปช่วยแม่ขายของแล้วแหละ หลังจากที่แม่ของฉันเนี่ยโดนไล่ออกจากงานมา แม่ของฉันเนี่ยก็มาเช่าที่ตรงนี้ เพื่อเปิดร้านขายของกินน่ะ ขายได้บ้างไม่ได้บ้างแหละนะ แล้วแต่เทศกาล แต่ยังไงเนี่ยมันก็ยังดีกว่าไม่มีงานทำแหละนะ เอาล่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยช่วยแม่เรียกลูกค้าดีกว่า เชิญค่ะ เชิญค่ะ ขนมเครื่องดื่มอร่อยอร่อยนะคะ กินแล้วเนี่ยรับรองจะติดใจเลย เชิญเข้ามาก่อนนะคะ อ้าว นั่นมันเชอรี่ใช่ไหมเนี่ย สวัสดีเชอรี่ เธอมาทำอะไรที่นี่หรอ ปิดเทอมทั้งทีเนี่ยไม่ไปเที่ยวที่ไหนหรือไงอะคือว่าฉันเนี่ยมาช่วยแม่ขายของน่ะ ฉันไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนหรอก โถเอ้ย น่าสงสารจังเลย เกิดเป็นคนจนเนี่ยลำบากจังเลยเนาะใช่ไหมนีออน นี่ใกล้จะถึงเวลาหนังเริ่มฉายแล้วเรารีบไปกันเถอะอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยไปก่อนละกันนะ เราจะต้องไปดูหนังกันน่ะ เขาบอกมาว่าเรื่องนี้เนี่ยสนุกมากเลย เดี๋ยวฉันดูเผื่อเธอละกันนะ บาย ลูกจ้าตรงนี้เนี่ยช่วยแม่เก็บหน่อยนะจ้าเย็นแล้วมืดค่ำเนี่ย เราต้องรีบกลับบ้านกันก่อนนะ ค่ะแม่ เหมือนกับว่าจะมีน้องแมวนะ ดูหิวโซเลยอะหรือว่าเราเนี่ยเอาของกินไปให้น้องแมวกินก่อนดีกว่า แม่คะหนูขอขนมนิดหน่อยได้ไหมคะจ้าจ้ารีบๆแล้วกันนะ น้องแมวจ๋าคงจะหิวน่าดูเลยสินะ นี่ฉันเนี่ยมีขนมอันนี้อยู่นะ ลองเอาไปกินดูสิ เผื่อว่าเธอเนี่ยจะมีอะไรกินรองท้องนะ เฮ้ย แกเนี่ยนะก็น่าสงสารเหมือนฉันเลย แต่ว่าฉันเนี่ยต้องรีบกลับบ้านแล้วแหละ พรุ่งนี้เนี่ยไว้เจอกันละกันนะโอ้ยง่วงแล้วนอนดีกว่า สวัสดีจ้าหนูน้อย ฉันน่ะเป็นนางฟ้าแสนสวย ฉันจะให้เธอขอพรได้อย่างหนึ่ง เพราะว่าเธอน่ะเป็นเด็กดี เธออยากจะขออะไรจ้านี่หนูฝันไปหรือเปล่าคะเนี่ย เธอไม่ได้ฝันไปหรอกจ้า นี่เป็นความจริง ลองขอพรดูสิจ้าอ๋อ งั้นหนูขอเป็นคนรวยได้ไหมคะ ได้สิจ้า ฉันเนี่ยจะจัดให้ตามคำขอเลยนะ เมียวเอ้ยง่วงนอนจังเลยอ่ะเอ้ยนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยทำไมแม่ยังไม่มาปลุกอีก เอ๊ะ นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ดูเป็นห้องนอนใหญ่มากเลยอ่ะ ดูไม่เหมือนห้องนอนฉันเลย หรือว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยที่นางฟ้ามา มันจะเป็นเรื่องจริงนะ แล้วฉันเนี่ยก็ได้กลายเป็นคนรวยแล้วอย่างนั้นเหรอ
คุณหนูเชอรี่ครับ ได้เวลาทานอาหารแล้วครับ
อ่ะใครเรียกน่ะอ่ะสวัสดีค่ะ คุณเป็นใครเหรอคะ
ผมเป็นพ่อบ้านยังไงล่ะครับ คุณหนูเชอรี่ สงสัยเนี่ยคุณหนูน่าจะเพิ่งตื่นนะครับ ทานอาหารก่อนละกันนะ วันนี้เนี่ยมีเมนูหลากหลายที่คุณหนูชอบเลย
อ๋อจริงด้วย หูยอาหารน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ
และถ้าคุณหนูเนี่ยอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ บอกผมได้ตลอดเลย
โอเคค่ะ คุณพ่อบ้านขอบคุณมากเลยนะคะ ว้าว ดูที่นี่สิโหย ห้องเสื้อผ้าเนี่ยใหญ่โตมโหฬารเลยอะ ชุดเนี่ยก็สวยๆแถมในห้องเนี่ยยังมีกลิ่นน้ำหอมโชยอยู่อีกอะเฮ้ยกลิ่นนี่แบบเหมือนคนรวยจริงๆเลยอุ้ยแล้วดูห้องน้ำสิใหญ่โตมีอ่างอาบน้ำแบบนี้อีกอะฉันไม่เคยมีเลยอะอ่างจากุชี่คนรวยเนี่ยเขามีพวกครีมทาหน้าทาผิวประทินโฉมด้วยเหรอเนี่ยหุยแบบนี้เนี่ยฉันจะต้องผิวดีแน่นอนเลยจากที่ฉันเนี่ยนะช่วยคุณแม่เนี่ยตากแดดขายของมาตั้งนานคราวนี้แหละฉันเนี่ยจะได้สวยขึ้นมาแล้วอุ้ยแล้วตรงนี้มีอะไรอีกอะดูเหมือนว่าจะมีกล่องด้วยอะข้างในมีอะไรนะไหนดูซิเฮ้ยดูเหมือนว่าข้างในนี้เนี่ยจะมีเป็นเครื่องสำอางเต็มเลยอะโหยชีวิตฉันเนี่ยไม่เคยได้อะไรแบบนี้เลยฉันดีใจจังเลยอะงั้นเดี๋ยวฉันขอเล่นก่อนนะโอ้โหเพลินจังจะว่าไปนะฉันเนี่ยไหนๆก็เป็นคนรวยแล้วทำทรงผมนี้มาตั้งนานไปเที่ยวเล่นดีกว่าอุ้ยคุณพี่คะหนูอะอยากเปลี่ยนทรงผมใหม่ค่ะเอาให้สวยเช้งกระเด้เลยนะได้เลยจ้าเดี๋ยวพี่จัดให้เลยนะจ๊ะว้าวสวยจังเลยค่ะพี่ขาโอ้โหผมทรงนี้เนี่ยนะถ้าฉันยังเป็นคนจนอยู่อ่ะก็คงไม่ได้ทำหรอกเพราะไม่มีเงินน่ะนะเฮ้ยเดี๋ยวฉันไปช้อปปิ้งเล่นดีกว่าอุ้ยเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะฉันชอบชุดนี้ชุดนี้แล้วก็ชุดนี้เลยหูยมีความสุขจัง ว่าแต่นะฉันมาซื้อมือถือดีกว่าหุยมือถืออันนี้เนี่ยก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ก็สวยงั้นฉันเอาเป็นอันนี้ละกันหูยมีความสุขจังเลยอ่ะได้เป็นคนรวยอยากกินอะไรก็ได้กินอยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อชีวิตเนี่ยดีดีเอ๊แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มจะมืดแล้วเดี๋ยวฉันกลับบ้านดีกว่าแล้วอันนี้อะไรวะดูเหมือนว่าจะเป็นรูปถ่ายนะเฮ้ยนั่นฉันนี่นาแล้วสองคนนั้นน่ะคือใครอ่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยลองไปถามพ่อบ้านดีกว่าคุณพ่อบ้านคะพอดีเนี่ยหนูมีอะไรจะถามหน่อยอะค่ะสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นใครหรอคะ
อ้าวคุณหนูครับสองคนนี้เนี่ยก็เป็นคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายคุณพ่อกับคุณแม่ของคุณหนูยังไงล่ะครับ
อ๋อเหรอคะคุณพ่อบ้านคะแล้วคุณพ่อกับคุณแม่ฉันเนี่ยเมื่อไหร่เขาจะกลับมาเหรอคะ
คุณผู้หญิงเนี่ยเขาไปช้อปปิ้งนะครับน่าจะกลับดึกๆนะส่วนคุณผู้ชายเนี่ยเขาไม่ค่อยกลับบ้านหรอกครับเพราะว่าเขาเนี่ยมักจะทะเลาะกับคุณผู้หญิงอยู่บ่อยครั้งนะครับ
อ๋อแบบนี้นี่เองเหรอคะขอบคุณนะคะเฮ้ยจะว่าไปนะเป็นคนรวยเนี่ยก็มีทั้งเรื่องที่ดีนะแต่บางทีเนี่ยก็มีเรื่องที่ไม่ดีเหมือนกันใช่ว่าจะมีความสุขไปหมดทุกอย่างนะเนี่ยเอ๊ะแต่ว่าแม่ของฉันเนี่ยไม่ใช่รูปร่างหน้าตาแบบนี้สิฉันเนี่ยเกือบลืมไปเลยฉันลืมแม่ของฉันได้ยังไงเนี่ยแม่อยู่ไหนแล้วเนี่ยหรือว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยฉันไปที่ร้านดีกว่าเผื่อแม่ของฉันเนี่ยจะยังอยู่ที่นั่นนะนั่นไงแม่ของฉันอยู่จริงๆด้วยแม่คะหนูกลับมาแล้วหนูมีเสื้อผ้าสวยๆเต็มเลยค่ะคุณแม่ฮะนี่ใครเหรอจ๊ะหนูทำไมเรียกป้าว่าแม่อย่างนั้นล่ะป้าเนี่ยมีลูกคนเดียวนะจ๊ะลูกสาวเจด้า นี่เพื่อนลูกหรือเปล่าจ๊ะอะไรคะแม่หนูกำลังหลับอยู่เลยอ่ะโหยกำลังนอนฝันกลางวันอยู่เพลินๆอยู่เลยเอ้ยแล้วนี่ใครล่ะเนี่ยคือว่าฉันน่ะรู้จักเธอเธอเป็นเพื่อนร่วมห้องกับฉันไงล่ะเอ้ยเธอนี่นะเป็นเพื่อนร่วมห้องกับฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ยแต่งตัวก็ดีเพอเจอร์ชะมัดเลยอ้าวเด็กๆอย่าทะเลาะกันสิมาเดี๋ยวป้าเนี่ยเอาขนมให้กินดีกว่านะจ๊ะอ่านนี่ป้ามีขนมอยู่1ห่อนะจ๊ะหนูเอาไปสิขอบคุณนะคะคุณแม่เอ้ยคุณป้าค่ะขอโทษนะคะเฮ้ยแย่จังเลยอ่ะแม่ของฉันเนี่ยจำฉันไม่ได้แล้วซะงั้นแล้วฉันเนี่ยเป็นลูกคนรวยแล้วมันจะมีประโยชน์ยังไงเนี่ยถ้าฉันไม่ได้อยู่กับแม่อะเฮ้ยดึกแล้วคืนที่2ของฉันคิดถึงคุณแม่จังเลยสวัสดีจ้าหนูน้อยเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะพี่นางฟ้าเนี่ยอยากจะมาถามหนูน้อยอีกสักรอบหน่อยว่าหนูเนี่ยยังอยากเป็นลูกคนรวยอยู่ไหมจ๊ะอ๋อไม่อยากแล้วค่ะหนูอยู่ที่นี่เนี่ยหนูคิดถึงแม่มากๆเลยถึงที่นี่เนี่ยจะใหญ่โตหรูหรานะคะมีของเล่นมีของใช้เยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยแต่ว่าหนูมีความสุขมากกว่าที่ได้อยู่ในบ้านเล็กๆกับคุณแม่นะคะคุณนางฟ้าคะช่วยเสกหนูเนี่ยให้กลับไปอยู่กับคุณแม่เหมือนเดิมได้ไหมคะได้สิจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าพี่นางฟ้าเนี่ยเสกให้หนูกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วเนี่ยหนูจะกลับมาเป็นลูกคนรวยไม่ได้แล้วนะจ๊ะหนูยังจะยืนยันกลับไปอยู่ไหมจ๊ะยืนยันค่ะคุณนางฟ้าช่วยหนูเถอะนะคะได้สิจ๊ะจะเสกให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้เลยล่ะนะเมียวว้าวในที่สุดก็ได้กลับมาบ้านแล้วแม่จ๋าหนูคิดถึงแม่จังเลยอะอะไรกันจ๊ะลูกมาอ้อนแม่แบบนี้เนี่ยอยากได้อะไรหรือเปล่าเอ่ยหนูไม่อยากได้อะไรหรอกค่ะหนูแค่ได้อยู่กับคุณแม่หนูก็มีความสุขที่สุดแล้วค่ะแม่จ๋าหนูรักแม่นะจ้าแม่ก็รักลูกเหมือนกันนะจ๊ะ